มาแนะนำทีมผ่าน Aurora ด่านที่ 4สำหรับคนที่ตัวละครไม่เยอะโดยใช้ดีติงเป็น damage และก็ sup ที่น่าจะพอหากันได้ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Etheria: Restart สำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto farm และไม่มีเวลาในการปล่อย bot วันนี้ขอเสนอ UgPhone แอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกขึ้น UgPhone จะเป็นแอปพลิเคชันบนระบบคลาวด์เหมือนเรามีมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยเพื่อนๆฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าเราจะปิดมือถือปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วก็ตาม ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ ซึ่งมันก็จะเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้ กลัวแบตเสื่อม ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวเปลืองค่าเน็ต UgPhone ก็จะสามารถช่วยตรงนี้ได้มากๆเลย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่วันละ 10 บาทเท่านั้น ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP นะครับ แต่สเปคสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบๆ3เท่า MVP จะแพงกว่านิดหน่อยแต่ใช้ได้ดีกว่าและสบายกว่า ใครสนใจดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้ล่างคลิปได้เลยครับ Aurora ด่านฟาร์มโมดูลโมเมนตัมใส่คิแล้วก็ฟูรี่เมื่อคิก็จะเพิ่ม damage ยังมีพวกอันอื่นๆที่เป็นสาย sup โคตรดี แต่การฟาร์มบอกเลยนะครับว่ายากเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะณปัจจุบันผมยังไม่ผ่าน Inferno นะครับด้วยความที่ว่าไม่มีตัวละคร damage สีฟ้า ก็เลยจะฟาร์มได้แค่ขุมนรกไปก่อนเพื่อใครอยากจะฟาร์มหาอุปกรณ์ไปก่อน ก็มาทำตัวละครพวกนี้ได้นะครับก่อนอื่นให้ทำ Viper ตัวนี้นะครับอัปเกรด skill ที่ 3 ให้เต็ม เพราะว่าเขาจะลด cooldown ของ skill นี้เหลือแค่ 3 turn เท่านั้น เขาจะลบล้าง buff จากบอสได้ถึง 2 buff ด้วยกันดีมากเลยนะครับ และยังลดพลังโจมตีทำให้บอสเนี่ยตีเราได้เบาลง แล้วก็ควรที่ต้องทำเอฟเฟกต์ ACC ให้สูง ทำ speed ให้สูงนะครับ หลักๆของด่านนี้จะอยู่ที่การลบ buff บอสถ้าเราอยากจะจบไวนะครับ แต่ถ้าเรามีโฮเดนอยู่แล้วก็ใช้โฮเดนได้เหมือนกันนะ ผมว่าโฮเดนค่อนข้างตอบโจทย์และโหดกว่า แต่ด้วยความที่ว่าเป็นตัวละครระดับ SSR นะครับ บางคนไม่มีก็จะมีความยากพอสมควรที่เราจะได้ตัวละครนี้มา แต่ก็ใส่เซตโมดูลเหมือนกันนะครับได้เลย ส่วนตัวละครอื่นๆ ถ้าเราอยากจะเล่นแบบ Play Safe มีลิลลี่หน่อยก็จะดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีอย่างที่เห็นตอนต้นคลิปก็ยังใช้ทัตสึมากิได้ เขาเป็นตัวละครเปิด buff เพิ่ม speed นะครับ อีกอย่างก็คือเขาสีฟ้าก็จะโดนสีแดงเบา หรือเราจะใช้เป็นตัวนี้เบยอนทิสแต่เราต้องอัพ skill ที่ 2 ให้ถึงเลเวล 3 เพื่อจะลด cooldown ของ skill ลงอีก 1 turn หลังจากที่เขาเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีเพิ่ม cri damage แล้ว เขายังสามารถ reset cooldown ของ skill ให้ตัวละคร damage เราได้ ถ้าเราไม่อัพ skill นี้ให้ถึงเลเวล 3 ulti ของเขาก็จะไม่ต่อเนื่อง เราก็จะจบไม่ค่อยไว ในกรณีที่เราจะลงคอร์สก็อาจจะเจ็บหนัก ถ้าเรายืนไม่ไหว ถ้าเราเล่นเป็นสายแปะ stack debuff แต่ถ้าใครเล่นไดน่าอยู่แล้วนี่ก็ช่วยได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเขาเป็นสีแดงใช่ไหมโดน damage อาจจะไม่ค่อยหนักหน่วงสักเท่าไหร่ ส่วนตัวละคร heal ลิงหลัว เราพยายามทำ speed ให้สูงเป็นอันดับ 2 ของทีมได้เลยยิ่งดีนะครับ ถ้ามี speed สูงๆเนี่ยก็จะเล่นได้ค่อนข้างง่าย เพราะเราสามารถเอามากันพวก dot ต่างๆ ได้ แต่ถ้า speed น้อยตัวอื่นๆ อาจจะต้องมีดาวที่สูงมากขึ้นเพื่อให้ยืนได้ ไม่งั้นก็อาจจะจบและจอดไปก่อนนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งวอร์เรียนทำ SP ให้เยอะๆเข้าไว้ อัพ skill ที่ 3 เต็มแค่นั้น ไม่คิดอะไรมากใช้ทีมนี้แต่จะค่อนข้างนานหน่อย เดี๋ยวให้ดูความต่างนะครับ ระหว่างทัตสึมากิกับลินลี่ อันนี้ผ่านได้เหมือนกันนะ แต่ช้าแบบมากๆเลยนะครับ แล้วก็เจ็บหนัก ถ้า speed ของหลิงลัวของเราเนี่ยไม่มากพอ เขาเปิด buff เพิ่มพลังโจมตีได้ก็จริงนะครับ แต่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ buff speed โจมตีเพิ่มไวอะไรพวกนี้นะ แล้วก็ลด speed ของบอส ด้วยความที่ว่าเราลง heal 2ตัว แล้วก็ลดโจมตีของบอสเนี่ย เราก็จะถึกแบบมากๆนะครับ เนี่ยเมื่อบอสโจมตีมาแทบไม่กระเทือน มีโล่ immunity นะครับของหลิงหลัวด้วย แทงมา ตีมาก็ไม่กระเทือนอยู่ดีครับ แต่อันนี้กระเทือนแล้วเนี่ย <laughs> debuff หมด อันนี้เป็นทีมช้านะ แล้วก็ฮิวเข้าไป ส่วนใหญ่บอสอันนี้ฮิวไม่ค่อยขึ้นครับ เจอ dot อีก อ๋อโอเค เบาอยู่ แล้วก็แปะแปะ เจอติดเปาะบางไป เอาไปกินอีกทีหนึ่ง debuff ลด speed ลดพลังโจมตี แต่ monster เขาสามารถล้างได้นะครับ ต้องดูดีๆด้วย heal แบบต่อเนื่อง แล้วก็ โดนเข้าไปครับ ใกล้จบแล้ว แต่บอสยังมีเปราะบางอยู่นะ จบยากจบเย็นอยู่ เสี่ยงมาก ปาดนันติไปทีหนึ่ง แล้วก็ปิดศัตรูครับ ปั๊บปั๊บ3 นาทีสำหรับทีมนี้ บอกเลยว่าโคตรนาน แต่ถ้าเรามีลินลี่ปุ๊บ โอกาสผ่านจะอยู่ที่ 100% สำหรับทีมนี้นะครับ ลินลี่เขามอบ turn ให้ไวไง แล้วก็ช่วยตีช่วยย้ำได้ Q เปิดเกาะแล้วก็ลบ buff ใส่ debuff ลด speed ศัตรูลด attack และทำให้ดีติงตีได้ต่อเนื่อง แต่ถ้าเราใช้ Beyond Hit จะง่ายกว่านะครับ Beyond Hit พอล้าง buff ปุ๊บใส่ debuff แล้วก็จบศัตรูได้เลย แต่นั้นอาจจะมีความเสี่ยงสักเล็กน้อยนะครับ เพราะว่า speed ของอาจจะต้องเยอะนิดนึง ตีได้ตีมา โลของมีวิก แปะแปะ ชึบ แล้วยังไงสิ ปาด แล้วก็เรียบร้อย เนี่ยแหละครับ ความไวจะลดลงไปครึ่งหนึ่ง อันนี้จะเป็นทีมแบบ safe safe หน่อยนะครับ แต่ถ้าเราจะเล่นแบบ full debuff แล้วก็ใส่ buff ด้วยอ่ะ ค่อนข้างเปลืองของนิดนึง แต่ผมยังไม่ได้ทำตัวละครพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใน part นี้พามาดูทีมแบบ play safe ในการลง Aurora ขุมนรก 4 หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปละครับ